การอ่านกระสวนจังหวะโน้ตเพลงไทย แบบที่หนึ่ง การบันทึกโน้ตลงพร้อมจังหวะที่สองกับสี่ซึ่งเป็นจังหวะตกของห้องเพลง แบบที่หนึ่ง สอง สี่ แบบที่สอง สอง สาม สี่ แบบที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบที่สี่ หนึ่ง สอง สี่ การบันทึกโน้ตลงพร้อมเฉพาะจังหวะที่สี่ซึ่งเป็นจังหวะตกที่หนักที่สุดของห้องเพลง แบบที่หนึ่ง สี่ แบบที่สอง สาม สี่ แบบที่สาม หนึ่ง สี่ แบบที่สี่ หนึ่ง สาม สี่ การบันทึกโน้ตลงพร้อมเฉพาะจังหวะที่สองของห้องเพลงไม่มีโน้ตที่ลงพร้อมจังหวะที่สี่ แบบที่หนึ่ง สอง แบบที่สอง หนึ่ง สอง แบบที่สาม หนึ่ง สอง สาม แบบที่สี่ สอง สาม การบันทึกโน้ตที่ไม่มีโน้ตลงพร้อมจังหวะตกของห้องเพลง บันทึกเฉพาะจังหวะยก แบบที่หนึ่ง หนึ่ง สาม แบบที่สอง หนึ่ง แบบที่สาม สาม ไม่มีการบันทึกโน้ตที่ห้องนั้นเลย หมายความว่าห้องเพลงนั้นจะเป็นความยาวของโน้ตตัวสุดท้ายในห้องก่อนหน้านั้น หนึ่ง สอง สาม สี่